สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋า มากินข้าวนำ Kru Jai อันนี้ กับข้าวเหนียวจ้ะ กระติบข้าวใหญ่นะ อันนี้มีความภาคภูมิใจจะอวดจ้ะ งามบ่จ้ะพี่น้องจ๋า ลูกชุบค่ะ อันนี้ดูแลง่ายมากนะจ๊ะ แล้วก็เห็นบ่ มันจะขึ้นสีชมพูนี่จะขึ้นยาวมาเรื่อยๆนะจ๊ะ รดน้ำเฉพาะวันจันทร์จ้ะ รดน้ำวันจันทร์ครั้งเดียวนะคะ ตั้งในครัวจ้ะ ตั้งในครัว แดดส่องหน้าต่าง อันนี้สวยสวยสวย วันนี้ Kru Jai จะกินข้าวกับน้ำพริกเต้าหู้ค่ะ น้ำพริกเต้าหู้ เอาพริกหอมกระเทียม แล้วก็งาไปคั่วๆ เหมือนยายกลมคั่ว แล้วก็เอามาตำใส่เต้าหู้ หอมๆ ค่ะพี่น้องจ๋า หอมมากเลย อันนี้ปลาเค็ม ปลาเค็มเจนะคะ กินอร่อยอยู่ Kru Jai ก็จะกินกับผัก นี่วิ่งไปเก็บผักตามแถวรั้วแถวอะไรเนี่ยนะคะ ก็จะได้มาเยอะแยะเลยเนี่ยค่ะ เราไม่ต้องซื้อสักบาทนะคะ พี่น้องจ๋า เบิ่งหมากอันนี้ Kru Jai มะเขือตอแหลไหมจ๊ะ ใช่ไหม หลายๆ อัน ต้นเดียวนะจ๊ะ มีต้นเดียวในกระถาง สะพ่อเพิ่นชื่อว่ามะเขือตอแหลนะจ๊ะ เพราะว่าเพิ่นออกลูกดกจ้ะ อันนี้อันผักติ้วจ้ะ ผักติ้ว แน่ เห็นบ่ มีผักบ้านเฮานำนะจ๊ะ มากินนำกันพี่น้องจ๋า กระติบข้าวก็ขาด เทิงขาดเทิงแหว่งเทิงสิถิ่มมือเอาจักมืออยู่ <laughs> มาจ้ะพี่น้องจ๋า แซ่บอยู่นะจ๊ะเนี่ย แซ่บอยู่จ้ะ มันก็ผัก อันนี้ผักแป้นบ้านเฮาอะจ้ะ แสบท้องพี่น้อง บ่ได้จ่อยนำเขาดอกจ้ะ ข้าแต่เจ็บท้อง อดบ่ได้ ปลาเค็มเจนี่อร่อยนะคะ กินกับข้าวเหนียว มีผักไทรด้วยเด้อพี่น้อง ยอดผักไทร ยอดมะระบ้านเรานั่นแหละ เอาบ่แม่น ยอดผักไทร ยอดผักไทร